สวัสดีครับ วันนี้อัฟาจะมาต่อเลโก้เจ้าเสือชื่อทิกเกอร์จากเรื่องหมีพูห์กันนะครับ เดี๋ยวเอามาต่อกันเลยนะครับ ข้างในจะมีวิธีต่อด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แกะออกครับ แกะเลโก้ออกครับ เริ่มกันเลยครับ ตัวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปอาฟาจะมาต่อส่วนหัวต่อเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเอาส่วนหัวกับตัวมาประกอบด้วยกันนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการเอาเป็นการต่อหางนิดเดียวนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าเสือทิกเกอร์ของเรานะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวอาฟาจะพามาดูคลังเก็บเลโก้ของอาฟานะครับ ที่อาฟาต่อไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นคลังเก็บเลโก้ของอาฟานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเลโก้ brick นะครับอาฟาสะสมมาหลายตัวเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นเลโก้ที่อาฟาต่อให้น้องฟาเรียตอนวันเกิดนะครับ อันนี้เป็นเลโก้มินเนี่ยนนะครับ เป็นเลโก้ที่ต่อยากมากเลยครับ ต่อใช้เวลานานเลยครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นเลโก้อวกาศครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับ นี่ครับ มีไฟด้วยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้อาฟาขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย